มานะคะพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ในประเทศต่างประเทศนะคะเรามาทำกับข้าวกันนะคะพี่น้อง จะมาแกงฟักทองนะคะพี่น้อง ทองก็ แล้วก็ตำข่าตะไคร้ ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียมนะคะพี่น้องพริกแห้งใส่เกลือ ใส่เกลือ แล้วก็ตำตำให้ละเอียดเลยนะคะพี่น้องแล้วเอากะปิใส่หน่อยหนึ่งนะคะพี่น้อง แล้วก็ เอาน้ำเอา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 เครื่องลงเลยนะคะ ใส่ตะลิงปิงไปสองลูกนะคะพี่น้องแกงฟักทองใส่หมูค่ะนี่ลูกตะลิงปิงใส่ไปเลยสองลูก ปกติ อาจจะใส่มะขามเปียกนิดนึงนะคะแกงหมูใส่ฟักทองแต่ว่า อันนี้เราใส่ตะลิงปิงนะคะพี่น้อง เราก็เอาเครื่องลงนะคะพี่น้องนี่ ตำข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมหอมแดง ใส่กะปินะคะพี่น้องใส่รสนิดนึงใส่รสดีนิดนึงนะพี่น้องใส่เกลือ แค่นี้นะคะพี่น้อง อ๋อขอจะได้แต่ละคลิปไม่ใช่ง่ายนะพี่น้องถ่ายคลิปลง YouTube เนี่ย มันต้องมาตำของมันต้องมาเตรียมนะพี่น้องจะได้ลงคลิป ไม่ใช่ว่า ถ่ายถ่ายถ่ายง่ายนะพี่น้องลง YouTube นี่ เหนื่อยนะครับพี่น้องแต่จะได้แต่ละคลิปเนี่ยกว่าจะมาตัดต่อกว่าจะมาแกงเอามาลงพี่น้องดูได้ ก็เอาเราหอบเหมือนกันนะคะพี่น้องเนาะพี่น้องทุกคนในประเทศต่างประเทศก็ คงจะทราบเรื่องนี้นะคะมันเหนื่อยนะครับพี่น้องเนาะเราทำกว่าจะได้แต่ละคลิปนะพี่น้องเนาะ เราดูตอนเราใส่ฟักทองครับพี่น้อง ใส่หมูร้อมเดือดก่อน เดือดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราเอาหมูลงเลยนะครับพี่น้องโอ้โหไอร้อน เต็มๆเลย กล้องเลย เราเอาหมูลงเลยนะครับพี่น้อง ให้หมูเปื่อยหน่อยเราค่อยเอาฟักทองลงทีหลัง มาค่ะพี่น้องมันเดือดแล้วเราใส่ฟักทองนะคะ มีลูกโดดด้วยพี่น้อง ฟักทองลงเลย พริกแดงๆลูกโดด พอหมูมันเปื่อยแล้วพี่น้องเราก็เอา ฟักทองลงเลย นี่อันนี้นะครับพี่น้อง มันเป็นไส้มันเราเอาเม็ดออกนะมาเพราะว่าฟักทองมีประโยชน์ใช่ไหมพี่น้อง ใช่ไหมครับพี่น้องเราก็ เอาเม็ดออกเราก็เอาไส้มันลงไปด้วยเพราะเพราะมันเปื่อย ฟักทองมีประโยชน์เรากินได้พี่น้องอันนี้บางคนเขาเอาทิ้งแต่แต่แต่นี่ไม่เอาทิ้งนะพี่น้องนี่ เอาลงไปเลยเดี๋ยวมันก็เปื่อย น้ำออกเป็นสีทองทองอร่อยพี่น้อง แล้วก็ นี่พี่น้องแกงฟักทองใส่หมูคุณนะ เป็นแสบดีพี่น้อง สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเอาปลาร้าใส่หน่อยนะคะนี่พี่น้อง ปลาร้า เห็นแกงเลยเดี๋ยวมันเค็ม ฟักทองเปื่อยแล้วครับพี่น้อง แล้วเราก็เอาแมงลักลงเลยนะครับพี่น้อง ค่ะแล้วก็จะเอาวุ้นเส้นนิดหนึ่งใส่ด้วยนะครับพี่น้องเอาวุ้นเส้นลงก่อน เอาวุ้นเส้นลงก่อนเลยครับพี่น้องลืมดูกี่ฟักทองจนเปื่อยหมดแล้ว เดี๋ยววุ้นเส้นของเราลงไปเลย ค่ะ คนคน โอ้พี่น้องเอ้ยฟักทองเปื่อยบัดทีนี้ คุณนะ ต้นหอมลงเลย ครับพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ในประเทศต่างประเทศนะคะทานข้าวด้วยกันนะคะพี่น้อง วันนี้ก็มี แกงฟักทองใส่หมูใส่วุ้นเส้นนะคะพี่น้อง แล้วก็ข้าวไรเบอรี่ครับพี่น้องมาทานข้าวด้วยกันเด้อในประเทศต่างประเทศสายมากแล้วครับพี่น้องวันนี้ อืมฟักทอง หนึบๆอร่อยมากพี่น้อง ยอดเลย อร่อยจริงพี่น้อง ยอดเลย แต่ว่าพริกพริกแห้งนี้ซื้อมาพี่น้องเผ็ดมากเลยนะ ใส่มีกี่เม็ดไม่ถึงสิบเม็ดได้พี่น้องเผ็ด อร่อยมากพี่น้องเหนียวหนึบๆเลย เป็นอะไรที่หิวข้าวมากเลยพี่น้องวันนี้สาย สิบโมงกว่าแล้ว สายสองวันแล้วค่ะพี่น้อง อากาศเย็นแล้วเราซื้อหมูมาแช่ช่องฟิตไว้ หมูจะลายสองกว่าจะลายสองชั่วโมงพี่น้อง ถ้าไม่เราทานข้าวตอนเช้าสายสองวันละ หมูพี่น้อง เผ็ดก็เผ็ดเลยพี่น้องแซ่บไร ตอนตำเครื่องไม่ได้ให้พี่น้องเห็นเลยนะ เห็นในตอนใส่หม้อเลยเพราะว่า สายแล้วรีบ อืม นี่เป็นโดนพริกอีกพี่น้องนะ แล้วพริกลูกโดดอีก เก็บพริกลูกโดดออกก่อนพี่น้องให้ลูกโดดมันเผ็ดดิ ต่อไปถ้าแกงใส่พริกแห้งไอ้เจ้านี้ที่ซื้อมาไว้ จะใส่น้อยหน่อยพี่น้องยังไม่ถึงสิบเม็ดเลยเผ็ดมากเลย นู้ลูกโดดใส่ลูกโดดไปอีก ใครจะกินเนี่ยลูกโดดเนี่ย เผ็ดหลายเป็นตะหยาดแสบท้องด้วย ต้องใส่ช้อนกลางพี่น้องถ้าไม่หมดมันจะได้ไม่เสีย กราดเลยพี่น้อง ว่าเมื่อวาน ตอนเย็น ทานข้าวแต่สี่โมงไม่ได้ทานคืน ก็เลยหิวพี่น้อง อืม แบบไหลเด้อพี่น้องเอ้ย คำบรรยายเลยอร่อย ฟักทองอร่อยขอชิ้นหนึ่งก็อิ่มแล้วนะคะพี่น้อง เหมือนเดิมก็จะขอลาพี่น้องไปก่อนแล้วค่ะฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะพี่น้องอยู่ในประเทศและต่างประเทศนะคะ พี่น้องอยู่ในประเทศต่างประเทศเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยอันตรายทั้งปวงนะคะพี่น้องทำมาค้าขายก็เจริญรุ่งเรืองนะคะพี่น้องสุขภาพแข็งแรง ขอให้ร่ำรวยทุกคนนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย